ดีตอนเช้าๆค่ะ วันนี้เข้าสวนมาก็จะมาดูต้นไม้นะคะ ว่ามีผิดปกติอะไรบ้างไปดูกันเลยดีกว่าเนาะ นี่ค่ะไม่ผิดปกติอะไรเลยนะคะ เพิ่งจะปรับพื้นที่เสร็จใหม่ ส่วนตัวนี้นะคะ ก็จะไปเอาเฟื่องฟ้ามาชำในกระถางไว้เพื่อหลบๆมุมนะคะ เอาไว้ด้านนี้เนาะ ตัวนี้ต้นท้ายๆป้าก็จะพยายามเอาต้นเล็กๆมาวางไว้นะคะ ตรงด้านหน้า ก็จะได้โดดเด่นเนาะวิธีการจัดต้นไม้ป้าก็พยายามเอาต้นไม้ที่สูงเด่นมาวางข้างหน้า เพื่อมองมาจากด้านหน้าก็จะได้มองเห็นต้นไม้ของเราแบบโดดเด่นสวยงามแบบนี้นะคะ นี่วิธีการจัดต้นไม้ของป้านะคะ คิดเองทำเองปรับเองค่ะ ตรงนี้ก็คือกระเบื้องที่จัดไปตั้งให้สูงสง่าเพราะว่าที่ของเราเป็นที่ ค่อนข้างจะมี เขาเรียกว่าอะไรนะคะ เป็นที่ราบต่ำนะคะ ที่ราบต่ำด้านนี้ ตรงนี้ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นพื้นที่หลุมเป็นหลุมเป็นบ่อเนาะป้าก็พยายามหา นี่ก็คือเอา ซื้อปูนมานะคะซื้อปูนมาถุงหนึ่งก็มาปรับพื้นที่ตรงนี้ทีนี้ปูนหมดเอาทำยังไงดีล่ะไม่เต็มพื้นที่มีอิฐบล็อกเหลือๆค่ะเนี่ยอิฐบล็อกเหลือๆป้าก็เก็บมา มีทรายเหลือแต่ปูนไม่เหลือทำอย่างไรดี ป้าก็ทำแบบนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะก็จะให้เด็กมาทำให้แบบนี้อัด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 แบบนี้นะคะ เพื่อที่ไม่เป็นการเสียเวลาหลายวัน ป้าก็ทำแบบนี้เลย มีแนว คิดว่าจะเอา เขาเรียกว่า โต๊ะหินอ่อนค่ะมาตั้งตรงนี้ เพื่อที่เราจะได้นั่งตรงนี้ รับอากาศดีๆ ตรงนี้เผื่อใครเดินผ่านไปผ่านมาก็ได้นั่งพักอากาศเย็นๆตรงนี้นะคะ เห็นไหมเป็นที่ที่เราปรับ แล้วก็ ทำเองคิดเองทำเองนะคะทำง่ายๆ ทำง่ายๆสไตล์ของป้ารองเองนั่นแหละค่ะ ตรงนี้ก็จะมีต้นมะม่วงเพื่อที่จะมีความเย็นลงมาด้วยนะคะ ตรงนี้ส่วนตรงนี้เนาะ ทำง่ายๆกันเลยทีเดียวนะคะทำง่ายๆสไตล์ป้ารองเลยค่ะ มองเห็นข้างนอกก็จะเป็นโล่งๆลมพัดผ่านไปอากาศตรงนี้ก็จะดีๆหน่อยนะคะ เพื่อที่จะให้ มูลตรงนี้นะคะ มีอากาศดีๆ เย็นๆ เพื่อให้เพื่อนๆพ้องๆของเราเดินผ่านไปผ่านมาได้รับอากาศบริสุทธิ์ของเรา เราก็จะทำแบ่งปันเพื่อเพื่อนๆด้วยนะคะ เห็นไหมคะ อากาศดีดีค่ะ ตอนเช้าๆวันนี้อากาศดีมากๆเลย นี่ก็เฟื่องฟ้าที่ป้าได้ชำไว้ประมาณเกือบ2 เดือนแล้วนะคะ ตอนนี้ได้ออกดอกไปแล้ว ต้นนี้ใครๆก็ถามว่าใช่ต้นพริกไทยไหมคะ ไม่ใช่นะคะ เป็นต้น เขาเรียกว่าอะไร ต้นประดับสวนที่มีเวลามีดอก มีลูกก็จะเป็นเม็ดสีแดงๆแดงๆค่ะ เดี๋ยวพอออกดอกเม็ดสีแดงแล้วป้าจะมาอัปเดตให้ดูนะคะสำหรับต้นนี้เนาะ ก็ย้ายมาอยู่ตรงนี้ ตรงข้างๆนี้นะ อันนี้คือแถวริมนะคะ อันนี้คือแถว2ตรงนู้นแถว3แล้วก็มีแถว4ถัดๆไป นะคะอ๋อก็ขอบคุณมากนะคะที่รับชมป้ารองแนวคิดของป้ารองจนจบเนาะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ